วันนี้จะมา รีวิวเทอร์โบรุ่นใหม่นะผมครับ ก็เป็น step บ้านๆผมครับ step แบบเด็กๆ ก็คือ boost ไม่เกิน 25 ปอนด์นะผมครับ ก็มาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับผม ก็จะมีตัว 2 ตัว 2 รุ่น ตัวปาก 3 นิ้ว กับตัว ปาก 2 นิ้วผมครับ ตัวนี้ใบหน้า 2 ตัวนี้เท่ากันคือ ใบหน้าขยายจาก 40 มิลเป็น 42 มิล แล้วก็ อัปเกรดจาก 6 ใบเป็น 7 ใบผมครับ ก็จะกินลมดีขึ้นผมครับ แต่ว่าไส้กลางตัวนี้ยังเป็นไส้กลาง D-Max 3000 อยู่ผมครับ ไม่ใช่ไส้กลาง 04 ดังนั้นความคงทนจะน้อยกว่า 04 แน่นอน เราจึงบอกว่าให้ใช้ boost ไม่เกิน 25 ปอนด์ผมครับ ถ้าเกิดคุณใช้ boost เยอะเนี่ยแนะนำไป 04 ไปเลยผมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวกลับไปที่บูทก่อนละกัน ตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่จะมีบูทอยู่ทั้งหมด 3 ตัว นะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือบูท standard บูททั่วๆไปงานเกรดถูกๆเลยเป็นบูทผง บูทผงเพราะว่าเขาเอาผงของทองเหลืองเนี่ย มาอัด เข้าเครื่องอัดให้มันได้มันทรงนี้ ดังนั้นมันจะนิ่มมากผมครับ ตรงนี้คุณเห็นว่าหน้ามันจะไม่ค่อยเรียบนะครับ หน้ามันจะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตับนี่ก็คือ standard เลย ต่อไป ก็จะเป็น บูท ซิ่งคือจะเป็นทองเหลืองงานกลึงก็คือเป็นทองเหลืองแท่งแล้วก็มาตัดเป็นแผ่นแล้วก็จะกลึงออกมา คุณเห็นว่ามีการกลึงเกิดขึ้น ตรงนี้เนื้อได้แข็งนะครับ ตรงนี้ ก็บูทซิ่งทั่วไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะเพิ่มรูน้ำมันเป็นเส้นๆทั้ง3ตับนี้เข้าไป นะครับก็จะเพิ่มรูน้ำมันตรงนี้เข้าไปเข้าไปเข้าไป นี่คือบูทซิ่งทั่วไปนะครับผม ต่อไปก็ จะเป็น บูท ของเรารุ่นใหม่ล่าสุดที่เราออกแบบใหม่นะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่า จะมีทั้งหมด4ตับนะครับ 1 2 3 4 เทียบกับตัวบูทซิ่งทั่วไปตรงนี้ที่มี3ตับ นะครับ ก็จะเห็นว่าแตกต่างกันชัดเจน ตับได้เพิ่มขึ้นมาตับเป็น4ก็จะทำให้ พื้นที่สัมผัสของตัวกันรุนเนี่ยมากขึ้น ดังนั้นก็จะสึกช้าขึ้น ทนขึ้นครับตรงนี้ แต่เหมือนที่บอกว่า มันไม่ทนขนาดที่ทนบูทเกิน 25 เพราะไส้กลางระบบตรงนี้ยังเป็นไส้กลางของ 3,000 อยู่ ไม่มีทางทนเท่ากับ 04 ได้แน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณใช้บูทเกิน 25 หรือเป็นรถซิ่งจริงๆ 04 ไปเลย เทอร์โบ 2 ตัวนี้เหมาะสำหรับรถบ้านๆเท่านั้น ที่มีหัวฉีด หรือมีกล่องด้านล่างนิดหน่อยบูทไม่เกิน 25 นะผมครับ พวกรถคอกรถอะไรก็ใช้ไม่ได้ผมครับ เพราะว่ารถคอกเนี่ยก็ใช้บูท ไม่เยอะก็จริง แต่ว่าคุณ ใช้โหลดของมันสูง ยังไงมันก็พังเหมือนกันนะครับผมก็แนะนำว่าสำหรับ step เริ่มต้นรถบ้านๆก็แนะนำ2ตัวนี้ราคาไม่แพงนะผมครับ 7-8 พัน สบายๆ ราคาครับตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูสเปคของใบหลังนิดนึง ถ้าเกิดเป็นตัว ปาก 3 นิ้วเนี่ย เหมือนที่บอกว่าใบหน้าใหญ่ขึ้นเป็น 42 จาก 40 แล้วเป็น 7 ใบ ใบหลังจะเป็นแบบ 9 ใบ High Flow Cutback ครับตรงนี้ก็คือจะระบายความร้อนเร็ว เพราะว่ามีแค่ 9 ใบผมครับ แล้วก็ขยายขนาดจาก 38 มิลเป็น 41 มิล ตรงนี้ผมครับ คือใบโตกว่า D-Max 3000 ทั่วไป นะครับเหมาะสำหรับเครื่อง 2005 นะผมครับ โอเค อีกตัวหนึ่งตัวนี้ใบหน้าเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่ว่าปากเป็น2นิ้ว แต่ว่าโครงหลังเนี่ยใบหลังเนี่ย จะเล็กกว่าคือใบหลังเท่าขนาด D-Max 3000 Standard ถ้าเกิดคุณเป็นรถบ้านธรรมดา ขับหรือว่าในเมืองติด boost เร็วๆก็ตัวนี้ครับผมครับจะต้องการดึงรอบปลายๆก็ตัวนี้นะครับผมเพราะใบนี้ใหญ่กว่าประมาณ3มิลใบหลังครับผมครับ ของเราเนี่ยผ่านการ balance รอบสูงแล้วทุกใบนะครับผมครับ ก็ดูกันแล้วกันตรงนี้จะเป็นใบ certificate คือเครื่องให้เรา balance เนี่ยไม่ใช่เครื่องจีนนะครับหรือไม่ใช่เครื่องไต้หวัน จะเป็นเครื่อง Redat ของอิตาลีนะครับตรงนี้ คุณเห็นว่ารอยปะเนี่ยคือรอยวิ่งรอบ run แรกก่อนที่จะ balance เห็นว่า พอรอบมันสูงเนี่ย unbalance นี่ขึ้นไปสูงขนาดนี้เลย ซึ่งเราจะ balance เนี่ยร้านเราเนี่ยจะ balance ที่ ให้ต่ำกว่า 0.5 ค่ายิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ ซึ่งเทอร์โบ standard ทั่วไปค่าจะต่ำกว่า 1 อยู่แล้ว แต่เราดึงลงมาเหลือแค่ต่ำกว่า 0.5 เพื่อให้ ความคงทนของเทอร์โบเพิ่มขึ้น boost รู้สึกช้าลง มันก็เหมือนเราไปเปลี่ยนยางแล้วไม่เปลี่ยนไม่ไป balance ล้อมันก็สั่นผมครับไม่ได้เหมือนกันใบเทอร์โบหมุนเป็นแสนรอบต้อง balance ผมครับโอเคนะครับผม ทุกลูกจะมีใบ cer ทุกลูกผมครับขอบคุณมากครับผมครับ